วันเสาร์ที่ผ่านมาถือว่าครบ
ครับ
ห้าร้อย วันที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกยูเครนนะครับ ทางประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ได้กล่าวปราศัยนะครับต่อเหล่าทหารของยูเครน โดยกล่าวว่าเหล่าทหารทุกคนทั้งที่สังกัดกองทัพหน่วยงานข่าวกรอง กองกำลัง National Guard กองกำลังป้องกันชายแดน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ตำรวจ เจ้าหน้าที่ประสานงานและประชาชนทุกคน ขอขอบคุณที่ร่วมต่อสู้เพื่อยูเครน เราต้องได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนนะฮะนั่นเป็นคำกล่าวของผู้นำยูเครนที่มีขึ้นที่เกาะสเนกนะครับที่ซึ่งยูเครนยึดคืนมาได้จากรัสเซียหลังจากที่เป็นดินแดนแห่งแรกๆของยูเครนที่ถูกรัสเซียยึดครองไปในช่วงแรกของสงครามนั่นเองนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันการสู้รบตามสมรภูมิต่างๆก็ยังคงดำเนินต่อไปมีรายงานปืนใหญ่ของรัสเซียยิงถล่มใส่เมืองลีแมนในเขตปกครองดอนเนสก์เมื่อวันเสาร์นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแปดคนบาดเจ็บสิบสามคน การสู้รบที่เมืองลีแมนนี้เป็นไปอย่างดุเดือดนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
กองทัพรัสเซียก็พยายามที่จะยึดครองเมืองซึ่งเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางรถไฟในดอนเนสแห่งนี้ให้ได้ขณะที่กองทัพยูเครนก็ต้านทานเอาไว้นะครับมีรายงานการยิงถล่มด้วยปืนใหญ่จากทางรัสเซียใส่ชุมชนและหมู่บ้านมากกว่าสิบแห่งในแถบนี้ครับคุณนพรัตน์
ครับ แล้วก็ในวันอาทิตย์นะครับ มีเสียงมาจากโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนะครับ จอห์น เคอร์บี้ ที่มาปกป้องการตัดสินใจที่จะจัดส่งระเบิดลูกปรายให้แก่ยูเครนสำหรับใช้ในการต่อสู้กับรัสเซียโดยบอกนะครับว่าจะช่วยให้ยูเครนสู้กับรัสเซียได้ในช่วงที่กองทัพยูเครนกำลังขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่อยู่ เมื่อวันเสาร์นะครับรัสเซียและพันธมิตรของสหรัฐบางประเทศต่างก็คัดค้านแผนการส่งระเบิดลูกปรายให้กับยูเครนเนื่องจากเป็นอาวุธมากกว่าหนึ่งร้อยประเทศทั่วโลกลงนามห้ามนำมาใช้นะครับคุณทรงพจน์
ครับ
แคนาดา อังกฤษ สเปน เยอรมนี และสหประชาชาติต่างต่อต้านการตัดสินใจของสหรัฐในเรื่องนี้ ขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมยูเครนแสดงความยินดีครับ พร้อมรับปากว่าอาวุธต้องห้ามนี้จะถูกนำไปใช้ในดินแดนของยูเครนที่รัสเซียครอบครองอยู่เท่านั้น แต่จะไม่ใช้ในการโจมตีพื้นที่ของรัสเซีย และเมื่อวันศุกร์ครับ
ครับ
สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าสหรัฐเตรียมการจัดส่งระเบิดลูกปรายหลายพันลูกให้กับยูเครน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของความช่วยเหลือจากสหรัฐที่มีมูลค่าอาจจะสูงถึงระดับ แปดร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ระเบิดลูกปรายสามารถสร้างความเสียหายในวงกว้างจากลูกระเบิดชิ้นเล็กๆที่ถูกปล่อยกระจายออกมาได้จำนวนมากในเวลาเดียวกันครับก่อนหน้านี้ก็มีความกังวลว่าระเบิดลูกปรายอาจเป็นอาวุธที่สร้างการบาดเจ็บล้มตายให้แก่พลเรือนและสหประชาชาติเคยเรียกร้องให้ทั้งยูเครนและรัสเซียหลีกเลี่ยงการใช้อาวุธประเภทนี้แต่ยูเครนได้ขอรับความช่วยเหลือที่เป็นระเบิดลูกปรายเพื่อสนับสนุนแผนโต้กลับรัสเซียขณะที่มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียกำลังใช้ระเบิดลูกปรายในการทำสงครามครั้งนี้เช่นกันทั้งในบริเวณสนามรบและพื้นที่ที่มีพลเรือนอาศัยอยู่นะครับประเทศทั่วโลกกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแห่งก็ลงนามในความตกลงที่จะไม่ใช้ไม่ผลิตและไม่ส่งต่อ และไม่สะสมระเบิดลูกปรายนะครับ แต่ว่าประเทศสหรัฐรัสเซียและยูเครนไม่อยู่ในกลุ่มที่ลงนามในข้อตกลงดังกล่าวครับ